อดีตรัก พาลร้าย บทประพันธ์โดย สวิชญา ตอนที่เจ็ด บ้านหลังนี้หรอคะที่จะให้ลูกตาลอยู่ไม่มีโรงแรมหรือที่ดีๆกว่านี้แล้วเหรอ ยายลูกตาล แนนกับมุ้ยร้องติงเพื่อนและยิ้มจืดๆค้อมคอให้ลุงมิ่งกับป้าดาวแบบขอลูกแก่โทษ อะไรก็ฉันพูดจริงดูสิสกปรก ป้าดาวกับลุงมิ่งหน้าเจือนความโมโหเริ่มฉายในแววตาของบัวระวง มีที่นี่เท่านั้นถ้าอยู่ไม่ได้ก็เข้าเมืองที่อยู่ห่างไปยี่สิบกิโลจะไปไหม น้ำเสียงเรียบแต่ทรงอำนาจของพรวรินทร์ทำให้ลูกตาลหยุดปากและยิ้มแย่ๆวันนี้มีอะไรกินไหม พรวรินทร์ถามป้าดาวขณะรุนหลังบัวระวงเดินเข้าบ้านทิ้งให้ลูกตาลมองตามด้วยความอิจฉา วันนี้ป้าทำน้ำพริกปลาทูกับแกงส้มสายบัวใส่กุ้งค่ะ น่าอร่อย ของโปรดหนูบัวเลยค่ะ ก็เห็นเป็นของโปรดทุกอย่างไม่มีอะไรไม่โปรด พรวรินทร์เย้าบัวระวงค้อนก่อนซอยเท้าเข้าบ้าน อะไร พรวรินทร์เดินเข้ามาในครัวเพราะแม่ตัวดีงอนตุ๊บป่อง เปล่าค่ะ ฉันพูดความจริงไปอยู่บ้านฉันไม่เท่าไหร่ดูพุงหล่อนสิป่องเชียร์ พี่ริน คราวนี้บัวระวงงอนจริงๆแต่พรวรินทร์ไม่สนช้อนตัวคนขี้งอนแล้วจูบ ลูกตาลมองหน้าบัวระวงที่เห่อแดงและปากก็บวมเจอก็พอจะนึกออกว่าเกิดอะไรขึ้นในครัว ว้าวมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย มุ้ยสาวตุ้ยนุ้ยพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่แค่หน้าตาน่ากินนะมุ้ยยังอร่อยด้วย บัวระวงว่างั้นมุ้ยคงต้องเติมข้าวแล้วล่ะค่ะ แหมเยมุ้ยที่อยู่ในจานยังไม่หมดเลยคิดจะเติมข้าวอีกแล้วเหรอ แนนขัดขึ้น ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลย ลูกตาลโพล่งขึ้นมุ้ยกับแนนสะกิดเพื่อน แกพูดอะไรเนี่ย ลูกตาลทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เอ่อมุ้ยขอกินเลยนะคะน้ำพริกปลาทูนี่ของโปรดเลยค่ะจิ้มกับแตงกวานี่เหมือนขึ้นสวรรค์ มุ้ยพยายามทำท่าทางตลกให้ทุกคนหัวเราะป้าดาวยิ้มและตักอาหารให้มุ้ยกับแนน มื้อค่ำจบลงด้วยมุ้ยเพิ่มข้าวถึงสามจานส่วนแนนตามมาสองจานติดๆพรวรินทร์เองก็กินเยอะไม่ต่างกัน นอนได้ใช่ไหมจ๊ะ บัวระวงมองห้องของตัวเองที่อาจจะเล็กไปสำหรับสามคน นอนได้ค่ะห้องพี่บัวน่ารักจัง ตามสบายเลยนะตรงนั้นมีพวกหนังสือแบบเรียนหรือพวกประวัติศาสตร์อยากอ่านก็หยิบมาได้เลย ขอบคุณค่ะ พี่บัวยกห้องให้พวกเราแล้วพี่บัวจะไปอยู่ไหนล่ะคะ ลูกตาลกอดอกถามบัวระวงอึกอัก เออ บัว เสียงพรวรินทร์เรียกพร้อมกับร่างสูงเดินเข้ามาในวงสนทนา ได้เวลากลับละ พรวรินทร์พูดหน้านิ่ง เออพี่ไปก่อนนะ ค่ะพี่บัว มุยกับแนนไหว้บัวระวงและพรวรินทร์เห็นไหมฉันบอกแล้วว่านายวรินทร์ของแกน่ะเป็นแฟนพี่บัว ไม่เห็นจะเหมาะสมกันเลยแหวะ ลูกตาลเบ้ปากไม่เหมาะตรงไหนยะคนนึงก็สวยอีกคนก็เท่ ไม่เหมาะตรงที่นายวรินทร์รวยแล้วดูพี่บัวของพวกแกสิ ลูกตาลใช้สายตากวาดมองไปทั่วห้องที่ถูกยกให้เป็นห้องนอนของพวกหล่อน จน หลังอาบน้ำบัวระวงใช้เวลาอยู่กับการเตรียมแบบเรียนและตรวจการบ้านเด็กที่หล่อนหิ้วบางส่วนมาด้วยพรวรินทร์อยู่ในชุดนอนเธอมองบัวระวงและกำลังจะเดินเข้าไปหาแต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นก่อน บัวระวงหันมามองพรวรินทร์เดินไปแล้ว บัวระวงขมวดคิ้วเพราะปกติพรวรินทร์จะปิดมือถือทุกครั้งที่เข้านอน ได้เรื่องไหม หลังพรวรินทร์ฟังปลายสายพูดจบก็น่าเครียดขึ้นมาในทันที อืมแล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง ดูเหมือนพรวรินทร์มีเรื่องที่ต้องสะสางเพื่อให้ปัจจุบันไม่มีสิ่งใดติดค้าง น่าจะมีแล้วฉันจะหาดูขอบใจแกมากวันหลังไปดื่มกัน ครั้นปลายสายตอบกลับมาหญิงสาวก็หัวเราะ ไม่ล่ะฉันขออยู่บ้านดีกว่า มีเมียแล้วเหรอวะ คำถามนั้นทำให้พรวรินทร์นิ่งไปครู่ใหญ่ เฮ้ยแค่ถามว่ามีเมียแล้วเหรอวะทำไมต้องคิดนาน แค่นี้ล่ะบาย เธอกดวางสายหันกลับเข้าห้องแต่คิ้วต้องเลิกขึ้นเมื่อเห็นใครบางคน มีอะไร งานด่วนเหรอคะ เปล่าหล่อนจะนั่งทำงานอีกนานไหมฉันจะนอน เสร็จแล้วค่ะ อืมแล้วเด็กสามคนนั่นเป็นไงบ้าง บัวระวงยิ้มแล้วตอบ ดีมากเลยค่ะน้องๆเก่งกันมากเบาแรงบัวไปเยอะเลยค่ะ อืม พรวรินทร์นั่งลงบนเตียงมองบัวระวงที่ค่อยๆสอดตัวเข้าใต้ผ้านวมผืนใหญ่มือเรียวเอื้อมปิดโคมไฟ พรวรินทร์มองแผ่นหลังคนตัวเล็กอยู่อย่างนั้นค่อนคืน ความจริงเมื่อสิบปีที่แล้วเป็นเช่นไรเธอต้องการคำตอบและหากบัวระวงเอ่ยมันออกมาเธอจะสามารถเชื่อได้ไหม เสียงรองเท้าดังตามหลังแต่คนได้ยินหาสนใจไม่ พี่ริน ถึงตัวจนได้บัวระวงคว้าแขนพรวรินไว้ ทำไมพี่รินต้องหลบหน้าบัว เปล่านี่ไม่มีอะไร คิ้วสวยขมวดเข้าหากัน ไม่จริงอ่ะพี่รินหลบหน้าบัวบัวไปหาที่บ้านก็ไม่อยู่ทำไมต้องให้บัวอยู่กับทีบด้วย หล่อนไม่ใช่เหรอ นั่นแฟนหล่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่รินคิดทำไมพี่รินไม่เชื่อบัว จะให้ฉันเชื่ออะไรอีกในเมื่อหูของฉันมันได้ยินทุกอย่างแล้วพอเถอะบัวระวงฉันไม่ใช่ควายให้หล่อนจูงนะ พี่รินได้โปรดฟังบัว นิทานหลอกเด็กนะเหรอเฮ้อฉันไม่ฟัง พี่ริน บัวระวงน้ำตาคลอเพราะหล่อนทำตัวเองและเพราะความสงสารหล่อนจึงตกที่นั่งลำบากและถูกเข้าใจผิดแบบนี้ บัว บัวอยู่ไหน แฟนหล่อนมาแล้วปล่อยฉันซะ พรวรินแกะมือเล็กออกจากแขนก่อนเดินหนีไป บัว อะไรอีกทีบเราคุยกันแล้วนะทำไมทีบยังทำแบบนี้อยู่ทำไมทีบไม่บอกความจริงพี่ริน เรารักบัวนะไม่จริงหรอกเทพรักแต่ตัวเองเทพอิจฉาพี่ริน พรประทีปถลึงตาใส่คนตรงหน้าคำพูดหล่อนแทงใจเขาอย่างจัง บัว บัวรักพี่รินไม่ใช่เทพเข้าใจไหม บัวรักพี่ริน บ้าหรือไง พรประทีปตะคอกเสียงดังทั้งยังผลักบัวระวงจนล้มก้นจำเบ้า ผู้หญิงกับผู้หญิงจะรักกันได้ไงพิลึกพวกวิปริต บัวระวงยืนขึ้น คนที่วิปริตคงเป็นเทพมากกว่าไม่ใช่บัวหรือพี่รินจิตใจของเทพน่ะวิปริต บัว ฝ่ามือใหญ่ตบแก้มนวลลงอย่างจังบัวระวงถึงกับเซล้มลงเลือดกบปาก บัวเกลียดเทพ บัวระวงจับแก้มตนเองยันตัวลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี บัวเดี๋ยวก่อนบัวทีบขอโทษ พรวรินออกจากห้องและถึงกับชะงักเมื่อเห็นน้องชายที่หน้าตาแทบดูไม่ได้ เป็นอะไร บัวโกรธผม เรื่องอะไร บัวคิดว่าผมมีคนอื่นก็แค่ไปยืนข้างๆเพื่อนผู้หญิงเท่านั้นเอง อืม พรวรินไม่อยากฟังจึงเลือกเดินลงบันไดพรประทีปเดินตาม พี่รินช่วยผมหน่อยสิ จะให้ช่วยอะไรอีก พรวรินไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เลย บอกบัวว่าพี่รินอยากพบ ไม่ล่ะไม่ใช่เรื่องของพี่ ทำเพื่อน้องอย่างผมเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ผมแค่อยากปรับความเข้าใจกับบัว รักผู้หญิงคนนั้นมากเหลือทีบ ครับผมรักบัวขอร้องล่ะพี่ลินช่วยผมหน่อยนะผมขอร้อง บัวระวงวิ่งไปตามทางที่พรวรินทร์บอกให้หล่อนไปพบจนร่างเล็กมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านพักท้ายไร่ของพรวรินทร์ พี่รินอยู่ไหนคะบัวมาแล้วนะคะ บัวระวงหุบยิ้มทันทีที่เห็นว่าใครเปิดประตูเดินออกมาจากบ้านตรงมาหาหล่อน ทีบนี่มันอะไรกัน บัว พรประทีปวิ่งเข้าไปกอดบัวระวงระหว่างที่หล่อนกำลังตกใจ ทีบขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจทีบรักบัวนะ เขาฉวยโอกาสช่วงที่บัวระวงกำลังตกใจจุ่มพิษหล่อน พรวรินทร์แอบมองอยู่ข้างบ้านพักได้แต่ถอนหายใจและเดินถอยห่างจึงไม่เห็นเหตุการณ์หรือได้ยินเหตุการณ์หลังจากนั้น ทีบทำอะไรน่ะ ทีบขอโทษ เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะเราไม่ได้รักทีบที่ไม่เข้าใจเหรอเรารักพี่รินได้ยินไหม บัวระวงเหลืออดตะคอกใส่หน้าพรประทีปเสียงดัง เออกูได้ยินแล้ว แต่คำตอบที่ได้รับทำเอาบัวระวงตกใจ กูได้ยินที่มึงพูดทุกอย่างแล้ว ทีบอย่ามาหยาบคายกับบัวนะ เฮ้อ รักพี่กูมากเหรอกูไม่มีทางให้มึงสมหวังหรอก ทีบจะทำอะไร พี่รินช่วยบัวด้วย ตั้งแต่มีนักศึกษาอาสาพัฒนามาช่วยงานบัวระวงก็ดูจะมีเวลามากขึ้นหล่อนจึงใช้เวลาที่เหลือจากการสอนมาปรับพื้นที่ว่างเปล่าหลังอาคารเรียนเป็นแปลงผักนานาพันธุ์ ทำอะไร บัวระวงแหงนหน้าขึ้นยกมือบังแสงแดดที่แยงเข้าตาคนตัวสูงมองด้วยสีหน้าเรียบเฉยอย่างเคย กำลังปลูกผักค่ะได้เมล็ดพันธุ์มาจากลุงมิ่ง พรวรินทร์ทำหน้านิ่งไม่ต่างจากเมื่อครู่บัวระวงยิ้มแล้วลุกขึ้น หล่อนรู้ว่าพรวรินทร์ต้องการคำอธิบายมากกว่านี้ บัวจะให้เด็กๆปลูกผักแล้วนำไปขายเป็นรายได้ของแก ว่าจะติดต่อธนาคารให้ด้วยพอผักขายได้พวกแกจะได้มีเงินเก็บ แล้วปลูกอะไรบ้าง บัวระวงยิ้มกว้างพร้อมแจกแจง ส่วนหนึ่งบัวก็คงให้เด็กๆเอาไปให้พ่อแม่ทำกับข้าวจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อผักที่ตลาด อืม พี่รินว่าดีไหมคะ ถ้าหล่อนว่าดีมันก็ดี งั้นพี่รินคงไม่หวงที่ดินตรงนี้ใช่ไหมคะ ถามช้าไปหรือเปล่าหล่อนใช้งานมันไปแล้ว บัวระวงยิ้มแย่ๆพรวรินทร์แอบส่ายหน้าแล้วเดินตามคนร่างเล็กเข้าไปในอาคารเรียน นายวรินทร์ ลูกตาลปรีเข้ามาเกาะแขนพรวรินทร์บัวระวงมองแล้วเดินไปที่โต๊ะ สวัสดีค่ะนายวรินทร์ มุ้ยกับแนนกระพุ่มมือไหว้พรวรินทร์พยักหน้า มีอะไรต้องทำอีกไหม พรวรินทร์พูดกับมุ้ยและแนนแต่สายตาหยุดกับบัวระวง เอ่อ มุ้ยกับแนนมองหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าพรวรินถามพวกตนหรือถามคุณครูคนสวยกันแน่ ไม่มีแล้วค่ะ นายวรินจะพาลูกตาลไปไหนหรอคะ มุ้ยกับแนนกรอกตาบน ไปห้างในตัวจังหวัดน่าจะมีอะไรที่ต้องซื้อ มุ้ยแนนและลูกตาลดีใจเนื้อเต้นตั้งแต่พวกหล่อนมาอยู่ที่นี่นอกจากโรงเรียนกับบ้านป้าดาวก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย อีกสิบนาทีแล้วกัน ค่ะ มุ้ยกับแนนดึงแขนลูกตาลไว้ก่อนที่หล่อนจะก้าวขาไปนั่งข้างคนขับสุดเท่อะไรของพวกแก ที่ของแกอยู่ข้างหลังตรงนี้ของพี่บัว แนนกระซิบพยายามลากเพื่อนแต่ลูกตาลไม่ยอม ไม่มีป้ายแขวนไว้สักหน่อยปล่อยฉัน ลูกตาลสะบัดตัวรีบพาตนเองเข้าไปในรถมุ้ยกับแนนได้แต่ส่งยิ้มแย่ๆให้บัวระวง บัวระวงมองคนตัวสูงแต่ก็เห็นเพียงสีหน้าเรียบเฉยเหมือนเคย ตลอดทางมีเพียงเสียงลูกตาลที่พูดเจ้ยเจ้าไปเรื่อยมีมุ้ยกับแนนคุยบ้างเล็กน้อยส่วนพรวรินทร์คุยและตอบเพียงสั้นๆมีแต่บัวระวงเท่านั้นที่เงียบไปตลอดทาง ฉันอยากดูเสื้อผ้าใหม่ๆ จะดูไปทำไมซื้อมาก็ไม่ได้ใส่ไปไหน มุ้ยแย้งเมื่อลูกตาลบอก ใช่ฉันว่าซื้อของใช้น่าจะดีกว่า แนนว่าต่อ หรือไม่ก็พวกอาหารสำเร็จรูปเอาไว้ดึกๆเผื่อหิว แนนทำหน้าเบ้ก่อนทวงขึ้น พอเลยมุ้ย พวกแกอยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเหอะ แล้วแกจะไปไหนไปดูของที่ฉันอยากได้นะสิ ตอนที่แปด บัวระวงปลีกตัวออกไปจากสาวๆอีกด้านหล่อนเดินตรงไปร้านหนังสือและเลือกหนังสือจนเพลิน ฉันที่บ้านน่ะอ่านหมดแล้วเหรอ ตกใจหมดเลยค่ะพี่ริน หล่อนวางหนังสือเล่มที่ถือลงกับฉัน อ่านหมดแล้วค่ะอยากได้เล่มใหม่ ไม่เอาเล่มนั้นเหรอ อืมราคามันสูงไปนิดค่ะบัวเงินไม่พอแล้วหล่อนก็เดินไปรอบร้านบางเล่มอ่านแล้วดูสนใจแต่พอดูราคาหล่อนก็วางไว้บางเล่มถือไว้นานพรวรินทร์คิดว่าหล่อนจะซื้อแต่ก็เดินกลับไปวางไว้ที่เดิม จะซื้อกี่เล่ม สามเล่มก็พอค่ะ แล้วหล่อนก็เดินไปจ่ายเงินพรวรินทร์ได้เสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนมาอย่างละหนึ่งเธอเอาไว้ใส่เวลาทำงานแนนกับมุ้ยส่วนมากได้ของกิน แล้วลูกตาลล่ะจ๊ะ บัวระวงถามสองสาว เห็นเดินไปแผนกเครื่องสำอาง ทุกคนเดินตามหาลูกตาลเจอหล่อนเลือกซื้อของอยู่ เสร็จยังลูกตาล ยังฉันอยากได้อันนี้แต่เงินไม่พอ พรวรินทร์เลิกคิ้วแล้วมองถามลูกตาล อยากได้อะไร น้ำหอมอันนี้ค่ะแต่เงินลูกตาลไม่พอแต่ตัดใจไม่ได้มันลดราคาด้วย เดี๋ยวฉันซื้อให้เอามาสิ ทุกคนมองพรวรินเป็นตาเดียวพรวรินดึงกล่องน้ำหอมจากมือลูกตาลแล้วเดินไปจ่ายเงิน บัวระวงเผลอสบตาลูกตาลหล่อนมองด้วยสายตาย้อหยัน ฉันว่าจะซื้อปลากระป๋อง อะไรนะแกกินปลากระป๋องได้หรอ เปล่า ก็กลัวว่าคนแถวนี้จะตกกระป๋องนะสิ ลูกตาลยิ้มอย่างคนถือไพ่เหนือกว่ามุ้ยกับแนนเข้าใจในความหมายในทันทีแต่แต่ส่งยิ้มเจือนๆให้บัวระวง บนรถเงียบสนิทหลังจากสามสาวลงจากรถบัวระวงก็ผินหน้าเข้าหากระจกส่วนพรวรินทร์ตั้งใจขับรถไม่พูดจากว่าจะถึงไร่ก็เกือบสามทุ่ม บัวระวงเข้าห้องอาบน้ำและออกมาจัดหนังสือส่วนพรวรินทร์คลุกอยู่ในห้องทำงานจนเกือบเที่ยงคืน ทำไมยังไม่นอนอีกมีการบ้านเด็กต้องตรวจเหรอ เปล่าค่ะ หล่อนไม่กล้าบอกว่ารอพรวรินทร์ อืม พรวรินทร์หยิบชุดนอนและผ้าขนหนูที่บัวระวงเตรียมไว้ให้เดินเข้าไปในห้องน้ำ ใช้เวลาไม่นานออกมายังเห็นหล่อนนั่งอ่านหนังสือบัวระวงหันมองเล็กน้อยแล้วกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้ง ของบางอย่างถูกจี้มาที่แขนเล็กบัวระวงแหงนหน้ามองคนตัวสูงแล้วก้มมองที่แขนตนเอง ปากร้องอุทานขึ้นเมื่อเห็นปกหนังสือเล่มนั้น หนังสือนี่ ตุ๊กตามั้งรับไปสิ บัวระวงยิ้มกว้างขอบคุณค่ะพี่ริน มันคือหนังสือที่บัวระวงอยากได้เมื่อเย็น ที่พรวรินขอไปทำธุระก่อนขึ้นรถประมาณสิบนาทีที่แท้ก็ไปซื้อหนังสือให้หล่อนนี่เอง ฉันไม่ได้ให้หล่อนเปล่าๆนะ คะ ขึ้นเตียงเราจะรู้ว่าฉันอยากได้อะไร คนหื่นบอกหน้านิ่งๆแต่คนฟังหน้าร้อนเผา ทว่าคงไม่ร้อนเท่าสัมผัสรุกเร้าที่ประชิดหล่อนมาทีละนิด ที่ดินที่เคยว่างเปล่าตอนนี้กลายเป็นสวนผักย่อมๆให้เด็กนักเรียนเข้ามาดูแลและเก็บไปขายบัวระวงยืนมองเด็กๆในชั่วโมงการสอนของตนเองหญิงสาวยิ้มเมื่อเห็นเด็กๆวิ่งเล่นในสวนผักอย่างสนุกสนานแต่ปากก็ร้องปรามกลัวเด็กนักเรียนเกิดอุบัติเหตุก่อนยิ้มให้ผู้ที่กำลังเดินเข้ามา สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยง สวัสดีครับครูบัว พ่อเลี้ยงนัดรูปหล่อยิ้มให้หล่อน มีอะไรให้บัวรับใช้คะ ชายหนุ่มหัวเราะ ผมคงใช้อะไรครูบัวไม่ได้หรอกครับกลัวโดนยิง บัวระวงยิ้มเขินรู้ความหมายของคนตัวสูงดี พอดีผมแค่อยากได้ผักของเด็กๆไปขายที่ไร่หน่อยนะครับ คิ้วสวยเลิกขึ้น ที่ไร่ของพ่อเลี้ยงก็มีผักตั้งเยอะแยะแล้วนี่คะจะเอาผักเด็กนักเรียนของบัวไปทำไมอีก ผมก็แค่อยากเพิ่มรายได้ให้เด็กๆไม่ต้อง เสียงเข้มดังขึ้นด้านหลังพ่อเลี้ยงนัดกรอกตาแล้วหันหน้าไปมองเจ้าของเสียง สวัสดีครับนายวรินทร์ อืม พรวรินทร์ยังยืนอยู่ที่เดิม หน้าเรียบตึงทำให้พ่อเลี้ยงนัดและบัวระวงอึดอัด เฮ้ยผมไม่ได้คิดอะไรแล้วคุณไม่ต้องหึงหรอกรู้หรอกนาว่าหึง พ่อเลี้ยงยักไหล่ บัวระวงเหลมองพรวรินทร์ งั้นผมกลับก่อนนะครับถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะครับ ค่ะพ่อเลี้ยง ผมกลับละหวังว่าจะไม่พาคนไปรุมยิงผมนะครับ พ่อเลี้ยงนัดยียวนกวนโทสะจนพรวรินทร์ยกเท้าขู่ พี่รินมีอะไรหรือเปล่าคะถึงมาที่โรงเรียน ทำไม ฉันมาไม่ได้หรือไงหล่อนนัดแนะไอ้พ่อเลี้ยงนั่นไว้หรือไงถึงไม่อยากให้ฉันมา เปล่าค่ะบัวไม่รู้ว่าพ่อเลี้ยงนัดจะมาที่โรงเรียนด้วยซ้ำ พรวรินทร์หน้าขรึมจนบัวระวงกลัว พี่ริน หล่อนเรียกแบบนี้ทีไรคนบางคนใจอ่อนทุกที อะไร แต่ก็ทำเสียงแข็งไปงั้น บัวไม่มีอะไรกับพ่อเลี้ยงจริงๆนะคะ อืม ว่าแค่นั้นแล้วเดินกลับไปที่รถทันทีทิ้งให้บัวระวงยืนตาละห้อยใจนึกกังวลกลัวพรวรินทร์เข้าใจผิด บัวระวงยิ้มให้ผู้หญิงสูงวัยที่นั่งอยู่ตรงโซฟาหล่อนกระพุ่มมือไหว้คนอายุมากกว่า สวัสดีค่ะ ท่านรับไหว้และยิ้ม น่าคุ้นจัง บัวระวงขมวดคิ้วมองใบหน้าที่มีรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลาแต่ยังคงเขาความสวย ป้าวิไล บัวระวงนึกออกแล้วป้าวิไลจำบัวได้ไหมคะ ท่านถอดแว่นและเพ่งพิศใบหน้าสวย หนูบัวเหรอ ใช่ค่ะบัวเอง บัวระวงยิ้มตื่นเต้นซึ่งเป็นกิริยาตรงข้ามกับคนตรงหน้า หนูบัวเออมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บัวเป็นคนของรินเอง พรวรินเดินเข้ามาพอดีหลังจากติดสายโทรศัพท์ป้าวิไลพยักหน้า ป่านึกว่าหนูบัวจะไม่กลับมาที่นี่แล้ว ต้องกลับสิคะความฝันของบัวคืออยากเป็นครูที่บ้านเกิด ป้าวิไลแค่นยิ้ม ค่ะ ป้าวิไลมีอาการแปลกๆจนพรวรินสังเกตได้แต่เธอก็ยังทำตัวปกติ เด็กคงจัดห้องเสร็จแล้วป้าวิไลมีของอะไรไหมจะให้เด็กขนขึ้นไปให้ ไม่มีค่ะป้ามีแค่เสื้อผ้าไม่กี่ตัวที่กลับมาที่นี่ก็เพราะใกล้จะถึงวันที่คุณหนูจากไปเท่านั้นเอง หัวใจบัวระวงตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อได้ยินชื่อของคนที่เกลียดที่สุด หล่อนเกือบลืมเรื่องราวทั้งหมดไปแล้ว ว่าเพราะเหตุใดพรวรินทร์จึงจงเกลียดจงชังหล่อนนัก และเรื่องเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังไม่คลี่คลาย พรประทีปเหวี่ยงร่างบางลงกับแคร่บัวระวงถอยห่างพยายามใช้มือปิดกระโปรงที่เลิกขึ้นสูงสายตาพรประทีปเปลี่ยนไปและน่ากลัวอย่างคาดไม่ถึง ผู้หญิงด้วยกันมันจะไปมันอะไรล่ะ พรประทีปปลดเข็มขัดออกบัวระวงถีบหน้าท้องพรประทีปเมื่อเขาพยายามเข้าหาหญิงสาวสะบัดตัวหนีแล้วคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือฟาดพรประทีปเข้าอย่างจังจนศีรษะแตก บัว พรประทีปคำรามจิกผมบัวระวงจนหน้าหงาย มึงไม่อยากให้กูทนุถนอมมึงใช่ไหมผลักบัวระวงลงกับพื้นฉีกผ้าด้วยแรงทั้งหมดที่มี ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ที่ปล่อยเราไปเถอะขอร้องอย่าทำอะไรเราเลย บัวระวงไหว้ปลกปลกแววตาหวาดกลัวน่าสงสารน้ำตาไหลพรากตัวสั่นเป็นลูกนกอย่าทำอะไรเราเลยเราขอโทษ อย่าขอร้องให้ยากเลยบัวยังไงโทษ อย่าขอร้องให้ยากเลยบัวยังไงพี่รินพี่รินช่วยบัวด้วย เลิกเรียกหามันได้แล้วมันไม่มีทางมาช่วยมึงหรอก พรประทีปประชิดเข้าหาซุกหน้ากับคอขาวและหน้าอกอิ่มบัวระวงกรีดร้องเสียงดังน้ำตานองหน้าดิ้นรนขัดขืนร้องขอความช่วยเหลือเท่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหล่อนจะทำได้ มีคนมา มีเสียงตะโกนขึ้นพรประทีปหยุดการกระทำบัวระวงยันตัวคว้าเสื้อผ้าเท่าที่คว้าได้วิ่งออกจากบ้านพรประทีปจะวิ่งตามแต่มีคนเข้ามาขัดจังหวะ คุณหนู ไม่ใช่เรื่องของป้าหลบไป วิไลยังยืนนิ่ง ป้าผมบอกให้หลบไป คุณหนูที่ป้าเลี้ยงมาไม่ใช่คนแบบนี้ น้ำเสียงและแววตาของวิไลดูผิดหวัง คุณหนูเป็นคนใจดี เลิกพูดแล้วหลบไปป้าจะไม่ยอมให้คุณหนูทำชั่วๆแบบนั้นกับหนูบัวเด็ดขาด ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมถ้าป้ายังไม่หลบผมไม่ไว้หน้าแล้วนะ วิไลส่ายหน้า งั้นก็อย่าโทษผมแล้วกัน พรประทีปกระแทกไหล่วิไลจนล้มก้นจ้ำเบ้าแม้หล่อนจะร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดแต่พรประทีปก็ไม่สนใจ เขาวิ่งไปที่รถแล้วขับออกไปด้วยความเร็ว หลังจากพรประทีปขับรถออกไปได้ไม่นานเท่าไหร่ฝนก็เทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาและในวันรุ่งขึ้น ก็พบศพพรประทีปที่ขับรถเสียหลักจนตกเขาส่วนบัวระวงก็ถูกพรวรินทร์ตราหน้าว่าเป็นฆาตกร ยิ่งใกล้วันครบรอบการจากไปของพรประทีปเท่าไหร่ พรวรินทร์ก็ยิ่งห่างเหินบัวระวงเท่านั้นหญิงสาวแอบร้องไห้ในคืนหนึ่ง ร้องไห้ทำไม บัวระวงสะดุ้งเหลียวหลังมองพรวรินทร์ก่อนพลิกตัวมาหาคนถาม พี่รินยังไม่นอนหรอคะ ตอบคำถามฉันก่อน บัวระวงเม้มปาก จะตอบไหม เสียงเข้มๆและท่าทางคุกคามกลับมาอีกครั้งหลังจากมันหายไปนาน ไม่มีอะไรค่ะ อืม พรวรินทร์หน้านิ่งอย่างเคยแต่แววตากลับมีประกายบางอย่าง พี่ริน หล่อนมองลึกเข้าไปในดวงตาคมสวยของพรวรินทร์ ถ้า ถ้าบัว หล่อนอึกอัก พูดมา เสียงนั้นดุอีกแล้ว ถ้าบัวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนให้พี่รินฟังพี่รินจะเชื่อบัวไหม มันเป็นคำถามที่ติดอยู่ในใจพรวรินทร์ไม่ต่างกับบัวระวงถ้าหล่อนพูดเธอจะเชื่อไหม พรวรินทร์นิ่งไปนานจนบัวระวงใจเสียและคิดว่าคงไม่มีวันที่พรวรินทร์จะรับฟัง หรือต่อให้ฟังแล้วพรวรินทร์จะเชื่อหรือ ก็ลองเล่าดูแล้วฉันจะบอกหล่อนอีกทีว่าฉันเชื่อไหม โอกาสไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆและครั้งนี้บัวระวงไม่มีทางปล่อยมันไปในเมื่อพรวรินทร์ให้โอกาสหล่อนก็จะรับไว้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่หากบอกออกไปอาจทำให้ตายได้แต่บัวระวงก็อยากลองเพราะไม่มีติดค้างต่อใครและสิ่งใดอีกแล้ว หล่อนจมอยู่กับคำว่าฆาตกรมานานเกินไปแล้ว เช้านี้ป้าวิไลเป็นหัวเรือใหญ่ตั้งแต่เช้ามืดอาหารหน้าตาน่ากินกว่าสิบอย่างหญิงชราเป็นผู้เข้าครัวลงมือทำกับมือ หลังตักบาตรเสร็จ ป้าวิไลก็พนมมือไหว้พระสงฆ์รูปสุดท้ายที่กำลังเดินจากไป สายๆค่อยไปวัดแล้วกันนะรินขอเข้าไร่ไปทำงานก่อน ค่ะคุณรินจริงๆคุณรินไม่ต้องลำบากหรอกค่ะป้าไปเองก็ได้ ไม่ได้หรอกรินก็อยากไปหาทีปเหมือนกัน ระหว่างพูดพรวรินทร์เหล่มองบัวระวงที่กำลังยกสำรับเข้าบ้าน พรวรินทร์ไม่ได้ขับรถไปที่ไร่แต่ไปหาเพื่อนที่เป็นตำรวจ พรวรินทร์ใช้อำนาจที่ตนเองมีรื้อคดีของพรประทีปขึ้นมาเงียบๆฉันพยายามสืบแล้วนะแต่มันก็เหมือนเมื่อสิบปีก่อนไม่มีผิดเพี้ยนแกสงสัยอะไรในตัวน้องแก นิดหน่อย ฉันกำลังคิดว่าฉันอาจโทษคนผิด ครูบัวเหรอ สารวัตรหนุ่มหล่อเป็นเพื่อนสนิทพรวรินทร์ตั้งแต่เรียนและรู้ถึงความสนิทสนมของทั้งสองบ้าง แต่เพราะเพื่อนสนิทไม่เปิดปากเขาจึงไม่ถาม เมื่อสิบปีก่อนก็ดูรักกันดี แต่พอเกิดเรื่องพรประทีปก็เหมือนพรวรินทร์จะเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งบัวระวง มันต้องมีหลักฐานอะไรสิ ฉันเชื่อแค่คำพูดไม่ได้ แต่ใจแกเชื่อไปแล้วไม่ใช่หรอวะ แล้วจะหาคำตอบไปทำไม ฉันอยากให้มันแน่ชัด ป้าวิไลมองซ้ายขวาไม่เห็นใครอยู่บริเวณนี้ หล่อนพลุบเข้าห้อง เก็บของรื้อค้นหาบางอย่างอยู่นาน จนกระทั่งเจอ ป้าวิไลหาอะไรอยู่คะ บัวระวงถาม แล้วยิ้มให้คนสูงวัย เออ หาของใช้ของคุณหนูค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วเจอยังคะ ยังเลยค่ะ ให้บัวช่วยหาไหมคะ ไม่ต้องหรอกค่ะ หนูบัวไปทำอย่างอื่นเถอะ เดี๋ยวป้าหาเอง บัวระวงลังเล ในห้องนี้มันร้อน เดี๋ยวบัวเอาพัดลมมาให้นะคะ ค่ะ คล้อยหลังบัวระวงไป วิไลก็รีบเก็บสิ่งที่จะเป็นกุญแจ ไขประตูเปิดสู่ความจริง ป้าไม่มีทางให้คุณหนูเป็นคนผิดค่ะ วิไลในวันนั้นเมื่อสิบปีก่อน หลังจากถูกพรประทีปกระแทกล้มลงที่พื้น หล่อนก็แทบลุกไม่ไหว แต่ตาไวเห็นบางอย่าง มันคือกล้องวิดีโอ วิไลจึงพยายามพาตนเองไปที่เจ้าสิ่งนั้น การบันทึกภาพยังคงดำเนินอยู่ หล่อนปิดมันและกำลังจะลบ แต่มีคนเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน วิไลจึงแอบนำกล้องวิดีโอกลับไปที่บ้าน แล้วซ่อนไว้ในห้องเก็บของของบ้านใหญ่ แต่เพราะวันรุ่งขึ้นเกิดเหตุไม่คาดฝัน สติหล่อนหลุดลอย และลืมเรื่องม้วนวิดีโอนั่นไปเสียสนิท จนมานึกขึ้นได้ก็ตอนเห็นหน้าบัวระวง